สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverSeer ผมวันนี้เราจะมาทำ Deck Profile ผม Dragon World สายเบลดากอนนะครับผมเทพสุริยันสูงเทียมฟ้าเบลดากอนนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเราไปเริ่มกันเลยครับผม ก็จะเป็นใบ buddy นะครับผมก็จะมี skill นะครับผมจ่ายหนึ่ง gauge top deck หนึ่งใบเข้า soul แล้วก็เป็น act นะครับผมสามารถ call เบลโซเล่หรือเบลนะครับผมจากกองการ์ดหรือ drop ได้นะครับโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับแล้วก็มีการ์ดนี้ใน soul นะครับผมสุริยันความเสียหายไม่ถูกลดนะครับ แล้วก็ไปต่อกันที่นี่ครับผมไซส์สองครับผม เป็นมังกรสุริยัน Overturn นะครับบาลดากอนนะครับผมก็เป็น ร่างที่เมื่อโจมตีได้ชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็มี skill Overturn จ่ายหนึ่งเลือดในระหว่าง final phase นะครับผม call monster ไม่ตายนะฮะจากกองการ์ดหนึ่งใบครับผมโดยจ่าย call cost นะครับผม แล้วก็สับกองการ์ดนะฮะ แล้วก็มีอันนี้ครับผมช่วยการเล่นได้นะครับผมเป็น monster size หนึ่งครับเห็น monster size สอง อ่าลงสนามผมชาร์จจั่วนะครับผมก็ช่วง main ก็ลงคนนี้ก่อนแล้วลงคนนี้ก็ได้ชาร์จจั่ว แล้วก็หรือจะเป็นลงอันนี้ลงอันนี้นะครับผมก็ได้ชาร์จจั่วใช่ไหมแล้วเราก็กด overturn ในช่วง final เราก็จะได้ชาร์จจั่วอีกหนึ่งทีเพราะว่า monster ที่เข้ามาก็เป็นไซส์สองครับผมอ่าประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ skill เหมือนกาแคนนะครับผมแต่ว่าได้ turn ละหนึ่งครั้งครับผมเป็นตัวชาร์จจั่วครับผม Flare Fang นะฮะ แล้วก็ ต่อไปครับผมเป็นใบ ของ ยู บี ศูนย์ ห้า ครับผมก็เป็นน้องไข่ครับไข่แห่งสุริยันนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นใบที่ดีนะครับผมลงมาครับแล้วก็เลือกบาลดากอนหรือบาลโซเล่จากกองการ์ดนะครับโม่ออกหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็มี act นะครับผมสามารถนำการ์ดนี้เข้า soul บาลดากอนนะครับผมหรือบาลโซเล่นะฮะเมื่อเข้า soul ได้จั่วหนึ่งครับผมยิ่งมีการ์ดนี้ใน soul ก็ยิ่งเก่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ได้จั่วได้เปลี่ยนมือคืนนะครับได้รีดกองด้วยนะครับผมแล้วก็มังกรสุริยันทุกใบอ่าไม่ถูกยกเลิกนะผมไม่ถูกถอด soul นะความสามารถถ้ามีการ์ดนี้ใน soul นะครับผม แล้วก็ต่อไปที่ Impact ครับ Impact Monster อันนี้เป็น บาลดากอนบาล Support Regenerate ครับผมเป็นร่างที่สามารถอ่า search item ได้นะครับผมโดยเราจะเอามา search คู่กับอันนี้ครับผม เล่นกับ Dragon Force กระสุนสุริยันนะครับผมที่ อ่าเมื่อลิงก์ลุกนะครับผมก็เข้า final ก็ลุกครับผมก็เอามาทำ wave นะครับทำ wave กับอะไรครับผมทำ wave คู่กับอันนี้ครับผม Impact Size สองครับ อ่าเมื่อลิงก์เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge นะครับผมลุกการ์ดใบนี้ได้นะฮะ อ๋อขออภัยครับผมหากเราสวมใส่ item มังกรสุริยันนะครับผมเราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge และ stand ได้นะครับผมเป็นใบที่เอามาลิงก์คู่กับอ่า Dragon Force นะครับผมก็จะเก่งมากๆนะครับ แล้วก็เมื่อลิงก์นะครับผมอ่าทิ้ง gauge คู่แข่งหนึ่งใบยิงหนึ่ง life นะครับผม ก็ตัด gauge ได้ยิง life ก็ใครที่คิดจะบีลอสก็หนักอยู่ครับผม buddy block ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะ แล้วต่อไปครับมังกรสวรรค์ชั้นฟ้าครับผมเป็นใบหลุมไม่เกินสิบแล้วก็เก็บสาม จั่วสองอ่า แล้วก็ต่อไปครับผมเป็น อ่าใบ Sun in the Darkness นะครับผมก็ไล่ได้ถ้ามีมังกรสุริยันหรือมังกรดำครับผมแล้วจั่วหนึ่งครับผมแล้วก็ถ้าคู่แข่งมี drop zone หกใบหรือมากกว่าชาร์จหนึ่ง gauge นะฮะ ก็มาช่วยจั่วแล้วก็เป็น เบา support ครับผมเบา support นะฮะไล่ได้มีเบานะฮะชาร์จสอง gauge แล้วก็ได้ heal สอง life นะครับผมก็เอามาปั่น gauge แล้วก็เล่นกับอันนี้ครับผมที่เป็นท่าปิดนั่นเองนะฮะ แล้วก็ต่อไปครับผมเป็นเบาจะพยายามนะครับผมก็ไล่ได้ใน final นะครับก็ชาร์จสอง gauge นะฮะแล้วก็ call monster ไม้ตายหนึ่งใบนะครับโดยจ่าย call cost จั่วสองครับผมก็เรา call แบบปกติหนึ่งครั้ง แล้วก็ อ่า เราสามารถ call จาก effect card ได้อีกนะครับผม ถ้าเรา call ธรรมดาก็ครบเงื่อนไข แล้วก็อันนี้เป็น call แบบพิเศษ call effect card แล้วก็มีใบนี้ครับผม Sunshine Power Charge นะครับผม เราจะชาร์จอ่าเราได้รับพลังชีวิตแล้วก็ gauge นะครับผม เลือกได้นะครับผม เทคแรกก็จะเป็นได้รับพลังชีวิตและชาร์จ gauge เทคสองนะครับผมก็จะเป็น call monster size สองนะครับ หรือสูงกว่าที่มีคำว่าบาลดากอนหรือบาโซเล่นะ ในชื่อการ์ดหนึ่งใบจาก drop นะครับผมก็เอามา call Impact ครับผมทำ wave ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปครับผมใบเติม gauge ครับเบล Rescue ครับผมเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างครับผม ก็จะเป็นชาร์จสอง gauge นะครับผม แล้วก็หรือเป็นหยิบเบลดากอนนะครับ หรือมังกรสุริยันในช่อง drop กลับขึ้นมือครับผม ซึ่งเบล Rescue ร่างนี้นะครับผมจะไม่ได้ heal นะครับผมได้แค่ชาร์จ gauge นะครับผม แต่จะเป็นถ้าเป็นเบล support นะครับ ก็ได้ชาร์จสองอ่าชาร์จสอง gauge heal สอง พูดถึงเรื่อง gauge นะครับผมเราเยอะนะฮะเราก็มีดาโกเอ็กชแนนะครับผมที่ใส่มาให้ ที่สามารถนะครับผม เปลี่ยนของใน gauge นะครับผมเลือกขึ้นมือได้นะครับ แล้วก็ต่อไปครับผม โอ้ติดกันนะฮะ ขออภัยครับ เป็น บัตเอ็กลิงครับผมบัตเอ็กลิงนี่จะเป็นการ์ดที่เมื่อตีสามครั้งดูสามหนึ่งใบขึ้นมือก็เข้า gauge นะผมก็เอามาช่วยกันปั่น gauge นะผมแล้วก็เล่นลิงก์กับเบลลิงก์กับ item นะครับตีตีตีนะครับ แล้วก็ต่อไปครับผม Thunder X Away ครับผมเป็นของ ยู บี ห้า นะฮะ ไล่ถ้าเราใช้ Overturn หรือ Overthrow นะครับผมก็เลยใส่ Overturn มานะฮะ แล้วก็เป็นไล่ก็ได้ heal สามนะครับผมจั่วสามนะครับผมก็ฝัดมือรัวๆครับ แล้วต่อไปครับผมเป็นโล่ครับผมอ่า Dragon Shield นะครับโล่แห่งสุดยอดมังกรสุริยันนะครับผมเราเอามาแค่ ยกเลิกการโจมตีหากจากนั้นผมหากบนสนามเรามีสุริยันจั่วหนึ่งนะครับผมเอามาแค่ยกเลิกตีจั่วหนึ่งเฉยๆแล้วครับผม มีแค่นี้เลยครับไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ครับเพราะมันเป็น deck เปิดกลางนะครับผม แล้วก็สุดท้ายครับโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดไม่โดนตัดเวทนะครับผมก็เป็น Dragon Shield โล่แห่งมังกรสุริยันนะครับผม ก็ยูโรตีชาร์จ gauge heal life นะฮะ deck นี้นะครับผมก็ ไม่แพงนะครับผมก็ลองสามารถจัดเล่นได้ แล้วก็ใบ เบล Rescue นะครับผมน้องๆสามารถใส่เป็นใบที่เป็นรูปหน้าฮานาโกะได้นะครับผมผมไม่ได้เอามานะฮะฮานาโกะก็ช่วยในการชาร์จ gauge นะครับผมก็ใส่อะไรก็ได้นะครับผมที่ช่วยในการชาร์จ gauge นะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับ deck profile นี้ก็มีคร่าวๆนะผมไม่ได้มี test decklist ให้นะครับแล้วสำหรับคลิปต่อไปผมผมก็จะพยายามนะครับผมกลับมาทำนะครับผมก็ deck นี้เป็น deck ที่เล่นง่าย แต่ว่าก็ยังมีแพ้พวก buddy block แล้วก็ตัด phase แล้วก็เลทำลุกอะไรประมาณนี้ครับผมก็เป็น deck ที่เล่นสนุกอีกหนึ่ง deck นะฮะแต่ถ้าพวกเขาไม่มีสามใบนี้ครับผมก็ตีตายได้เลยนะครับผมต่อให้เลือดสิบห้า life ก็ไม่พอจริงๆฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ